To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
ให้มันเขียนก้อนดีกว่า เดี๋ยวพี่สอนน้องการเล่นเพนมันไม่ยากอะไรเว้ย จดไปจดไปน้อง step เนี้ย มันอาจจะเป็นเคสก็ได้ด้วยการสอน trick พวกเนี้ย กู อีกูหลุดเลยเชี่ยมึงก็ขยันพิมพ์นะ มึงพิมพ์จริงวะเนี่ยมึงนั่งพิมพ์จริงเหรอหรือยังไงพูดเอา เยี่ยมึงก็ขยันนะ ภาพในหัวกูโดนไปเพื่อนไม่ตาม การที่ การที่เรามี skin สวยเนี่ยมัน มันเพิ่มไฟในการเล่นนะเว้ยมันเพิ่ม buff ความโหดของเรา เพราะเราเสียเงินไปเยอะไงเราก็ต้องแบบ เน้นเน้นหน่อยไง ไม่งั้นเราจะโดนด่านะแบบ skin skin สวยแต่เล่นอย่างเหี้ยเลยอะไรเงี้ยน้องมันไม่ได้เว้ย การ การที่มึงไม่เลิกสอนน้องเครื่องบินไอ้น้อง โอ้ยรุนแรงจังวะน้องที่ อันนี้ถือว่าเพื่อนมีน้ำใจนะ น้อยครั้งที่จะเจอนะมาช่วยเราฟาร์มไม่มีนะเล่นมาหลายตามาก ร้อยตาจะเจอสักคนหนึ่ง ที่มีน้ำใจอย่างนี้ จังหวะนี้เราไม่ควรนะน้องดูก่อนมันยังไม่สี่นะแต่เราสี่แล้ว เราจะลั่นก็ได้แต่เพื่อนไม่พร้อม ถ้าจดมันทำอะไร จริงๆเราเอาไอชาก็ได้นะไอชาเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยน้อง ไอชาเนี่ย ไอชาเนี่ยโดนแล้ว เนี่ยไอชาโดนแล้วนะน้อง step เนี่ยแล้วเราก็ออกใช่ไหมเนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรน้อง เหมือนเพชฌฆาตอ่ะ เนี่ยน้อง มันไม่ได้ยากอะไรเว้ยการเล่นเพนอ่ะ เนี่ย <laughs> ภาษาไม่ได้ภาษาเรื่องที่จะพูดไปเรื่อย น้องคิดว่าแดงยังอยู่ไหม พี่จะแวบไปดูแดงซะหน่อย มันไม่มีนะ ไม่เป็นไรเราจะละ เราจะไหลมาเล่นฉลามต่อนะดูน้องดูจังหวะนี้ไว้ จับตาดูน้อง เนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรเว้ยการที่จะคิวตัวตัวหนึ่งเนี่ย แค่เพียงพริบตาเดียวตัวนี้มัน damage มหาศาลอยู่แล้วน้องขอแค่ได้ลั่น ไอ้เหี้ยหลุดเลย เห็นไหมน้อง เนี่ย อันตีเราไม่ต้องไปห่วง เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเนี่ย เนี่ยอันตีไม่ต้องไปห่วงไว้แป๊บเดียวมันก็รีไป เนี่ย ผมบอกกลุ่มแล้วเจอกัน <laughs> ใจเย็นน้องอย่าเพิ่งหนีกัน ดูนะดูจังหวะนี้คาเฟ่ นาคอสก็ได้นะจริงๆอ่ะ กดเลยด้วย เราต้องเล็งก่อนนะ เล็งก่อนเล็งก่อน เล็ง
แนวป้องกัน
ไม่มีครับไม่มีเป้าหมายที่เราจะเล็ง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
บูไปไม่ได้อย่าเสี่ยงนะจังหวะนี้ เอาเลยแล้วกันน้องดูดูจังหวะนี้พี่เอาเลยน้องพี่จัดให้จำๆ ไอเฟอร์บอล เนี่ยน้องมันไม่ได้ยากอะไรเว้ยเนี่ยฉลามมาแล้ว มันไม่ได้ยากอะไรน้องเนี่ยการที่จะจัดนาคอสอะ damage เราล้นหลาม แล้วเราจะจัดคาเฟ่ให้ดูน้องดูจับตาดูไว้น้อง คลิปตาเดียวเท่านั้น เป็นไงน้องป้อมสะอาด ถึงเราไม่ได้คิวแต่เราได้ขู่ใช่ไหมน้อง มันเป็นจิตวิทยาเว้ย ฝั่งตรงข้ามกำลังผวาอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังวะอะไรเงี้ยน้อง ใจสั่นอยู่ตอนเนี้ยมันใจสั่นอยู่มันใจฝ่อแล้วตอนเนี้ย เออ เนี่ยเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเห็นไหมเพื่อนแตก จังหวะนี้ได้เวลาฮีโร่ ดูน้อง ดูน้องจังหวะฮีโร่จังหวะเนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรเว้ยน้องเนี่ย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 เห็นไหม ไอเฟอร์บอลเนี่ย เราทดสอบ damage กับมันได้เห็นไหม แสดงว่า damage เราเริ่มลั่นแล้วเพราะเราเก็บบทตี้ เนี่ยจังหวะเนี้ยเราถ้าเราจะเอานาคอสมันก็ได้อยู่แล้ว แล้วดูน้องจังหวะเนี้ยนาคอสมันโดนพี่นะ พี่รู้เลยมันจะไปแดงเว้ย ไม่งั้นมันก็ไปซ้อน มันอยู่วะมันไม่อยู่มันไม่อยู่มัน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 อยู่นี่ไง แล้วพี่ถอย ฉลามมันอยู่นี่ไง แล้วพี่หนี เราหนีไปไงน้อง สเต็ปนี้ แล้วพี่หนีออกมาได้ อันนี้คือการไม่ฝืนนะน้อง รุ่นใหญ่เขาทำกัน ไอ้เหี้ย เนี่ย มันจะไปยากอะไรวะน้อง เนี่ยเราอย่าไปกักเว้ย เนี่ยเห็นไหม การที่เราจะเอา object เนี่ยใส่ไปเลย ถ้าเราอย่ามัวแต่ติ๋มอย่ามัวแต่ติ๋มเกม ตอนนี้มึงไม่เก่งกับมึง เนี่ยเห็นไหมน้องมันไม่ได้ยากอะไรแต่ดูไอชาจับตาดูจังหวะนี้ไว้ จับตาดูไว้น้องเป็นไงพี่พี่สับเปอร์บอลโชว์นะขู่นะพี่ขู่นะ มันไม่ไหวกับพี่นะตอนเนี้ย คือแบบ รอแพ้อย่างเดียวตอนเนี้ยคือใจนี่อยากกดยอมแพ้แล้วนะแต่เพื่อนมันไม่ยอมกดไง เพื่อนยังไหวอยู่ เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรไปการที่เนี่ยเห็นไหม พี่จะจัดการมาหลอดให้ดูน้องเพียงคลิปตาเดียวน้อง เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเว้ยมันไม่ตายด้วยนะเห็นไหม ถอยก่อนน้อง เพื่อเราต้องการความช่วยเหลือนะจังหวะนี้เข้าไปเม็ดเดียวแตกนะพี่บอกเลย อย่างนี้คาเฟ่ตายนะอย่างนี้ตาย ตายอย่างนี้ตายไม่เหลือนะอย่างนี้ไม่เหลือซอสนะ ไม่เหลือแม้แต่ถุง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันไม่ได้ยากอะไรเว้ยน้อง มันไม่ได้ยากอะไรที่พี่จะตายตรงนี้ อันนี้คือความผิดพลาดที่เราหิวนะ พี่แสดงให้ดูไง เนี่ย อันนี้คือการฝืน
平等の人を助ける。
จดอะไรกันนะ
やってやるよ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูร้องเลยตอนนี้กูปี๊ดเลย การที่เราจะล้วงตัวตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรไปดูน้องดูจับตาไว้เข้าไปเป็นดง มันไม่ได้เวลาฮีโร่แล้วน้อง เนี่ย เนี่ย องศาที่พี่เห็น อย่างนี้เรียบร้อยนะ โอ้โหน้องพี่ตายว่ะน้องยังไงเพื่อนตามหรือเปล่าคาเฟ่ตายนะน้อง
Has been defeated.
อย่างนี้ยังไง
An ally has been
จังหวะนี้น้องไฟห้าแล้วเราหวั่นเจี๊ยบอย่างเงี้ยหวั่นเจี๊ยบเลยเราเล็งไปไกลๆนู่นน่ะนู่นน่ะข้างหลังเนี่ยเนี่ยเราเล็งไปไกลมันแข็งใส่เพื่อนไม่มีใครมาอันนี้ถือว่าเพื่อนไม่รู้ใจนะมองตาไม่รู้ใจอย่างนี้เพื่อนเราซดหมดนะอย่างเงี้ยจบได้น่าจะจบได้ครับน้องจบได้ยังไงครับมาเว้ยเนาะคือตอนเนี้ยต้องรอมันช็อกก่อนนะเราพลาดมาหลายช็อตเลยสี่ตายสี่ตัวที่ตายนี่คือช็อตพลาดทั้งนั้นเลยเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเว้ยการที่เราจะโอ้โห
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังไงยังไงแล้วไปยืนกองกันเรียบร้อยครับเหมือนจะมีกลิ่นนะน้องตานี้
You have been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
การที่เราจะฆ่าพวกนี้นะมันไม่ได้ยากอะไรเว้ยน้องเข้าใจปะเราอ่านขาดเราอ่านขาดไปแล้ว
An ally has been defeated.
มันจะไปจบบ้านเรามันจะแลกมันจะแลกเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรน้องเอ็งเอากระดาษกลับมาเย็บเหมือนเดิมน้องติดกาวเลยติดกาวได้ฉีกทิ้งหรือยังเอากระดาษมาเอากลับขึ้นมาน้องเย็บเย็บเอาเทปใส่แปะไว้เหลียวลาเทคทาเลย <laughs> ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พูดให้ใหม่เอากระดาษมาจดใหม่เดี๋ยวพี่พูดใหม่ตั้งแต่แรกพร้อมยัง <laughs> เดี๋ยวกูรอบหน้าไม่เหมือนเดิมกูพูดแค่นี้แหละรอบหน้าจะไม่เหมือนเดิมมันไม่ได้ยากอะไรไว้กันโอ้โหมันจดอะไรขนาดนั้นนะคือหลุดเลยมันไม่ได้ยากอะไรดูน้องเอาหกสิบสองข้อจากเกมเกมเนี้ยมันคุ้มค่านะเว้ยที่น้องจะไปนั่งอ่านมันเป็นทริคในการเล่นเห็นไหมมันไม่ได้ยากอะไรเห็นไหมน้องมีจังหวะที่เราเกือบจะแพ้แต่เราก็กลับมาชนะได้สองเกมที่ผ่านมาเองเห็นไหม ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะที่ของพี่เนี่ยมันไม่มีทางเลยที่จะกลับมาชนะได้แม่น้อง เองก็เห็นว่าสี่ตาก่อนหน้านั้นพี่เหลืองขนาดไหน อีกหน่อยร้อยล้าน หมดแล้วน้องหมดแล้ว